โมพร้อมกันครับ นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาปฏิเปนะ
อิมินาปฏิเปนะ
อสุกายะ
นะสุกายะ
นัมมะทายะ
นัมมะทายะ
นะทิยา
นะทิยา
ปุริเนติตัง
ปุริเนติตัง
มุนิโน
มุนิโน
ปาทะวรัญชัง
ปาทัตทาชัง
อภิปูเชมะ
อภิปูเชมะ
อะยังปฏิเปนะ
อะยังปฏิเปนะ
มุนิโน
มุนิโน
ปาทะวรัญชัสสะ
ปาทัตรัญชสะ
ปูชา
ปูชา
อัมหาตัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุติ
วัตตุติ
อธิษฐาน ข้าแต่แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
มหานที
มหานที
ท้าวสีทันดร
ท้าวสีทันดร
ผู้สถิตคุ้มครอง
ผู้สถิตคุ้มครอง
แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์
แห่งนิจนิรันดร์นี้
แห่งนิจนิรันดร์นี้
ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้าขอบูชา
รอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ประดิษฐานไว้
ที่ประดิษฐานไว้
ณแม่น้ำนัมมทานที
ณแม่น้ำนัมมทานที
ขอบารมี
ขอบารมี
แห่งบุญนี้
แห่งบุญนี้
จงเป็นไป
จงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพทุกข์สัพพโศก
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพโรคสัพพภัย
สัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไร
สัพพเคราะห์สัพพเนตรไล
สิ้นไปด้วยน้ำแม่พระคงคา
จงสิ้นไปด้วยน้ำแม่พระคงคา
ดังปรารถนาด้วยเถิด
ดังปรารถนาด้วยเถิด
ใครใครจะไปก่อนละถือไม้ก่อน ถือไม้ก่อน
นั่นเดี๋ยวถือก่อนเดี๋ยวลอง
มาเบี้ยวมาเต้มาเถอะมาถ่ายรูป
เดี๋ยว
เอามา เยี่ยมกันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
ตายาย
อ่าอ่า
ใครก็ใจทำเลยนะน่ะ
แล้วกล้องหนูก็ดีมากมืดตึบ
เอาเอาเอา
ไป
เอาละเอาแมวถอยแมวถอยแมวถอย
สวยในความมืด
สวยในความมืดดูดิ
สวยอ่ะ
สวยในความ
เฮ้ยมันสั้นแล้ว เลิกมันสั้น
เอายื่นไปยื่นไปไกลหน่อย
เฮ้ยน้ำมันลึกไอ้มันเพิ่มน้ำยังอะยังเลย
ยังยังยัง
ช่วยกันประคองนะสองคนคนเดียวไม่ไหวแล้วนะพอพอเอาไปใช้เออเอาไปเออ
กดลงไปหน่อยเอาหลุดแล้วหลุดแล้ว
เออใคร
เฮ้ยสวยว่ะ
เอาเอาเอา
ถ่ายรูปไหม
ค่อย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 จับจับท้ายให้เขาหน่อย
คนเดียวไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
สวยซะด้วยนะ
เออ
ยังไงพ่อเนี่ยเฮ้ยดูแล้วเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บถ่ายรูปไหมเฮ้ยเปิดหน้ากากก่อนดิ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นพ่อหรอกโทรศัพท์กล้องสวยจัง
เออเนี่ยพี่อุ้มมาต่อคิวถ่ายกล้องพ่อเนี่ย
ของเราพอได้ไหม
อ่าโอเค
ไป
ส่งให้
ดีไง
จับท้ายให้
ไปเลยสักครู่เลยเอาออกสายน้ำไปเลยนะ อย่าแวะเวียนที่ไหนนะ
สั่นๆหน่อย
อุ้ยของเขาโต